เอามา
โดนเลยไหม
น้อยหนึ่ง น็อกหนึ่ง ซ้ายยิงแป๊บนึง ไว้โอ้ยยิงมัน โดดมาหนึ่ง โดดทำไม
ฟัก
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
ยิงไม่โดนเลยแม่งเลย
อุ้ยหอน็อกเอ้ยเหมียวไป น็อกหนึ่ง สวัสดีครับทุกคนและแล้วคลิปสไนปืนแรกของภาคใหม่ก็มาแล้วนะครับสไนกระบอกนี้นะครับในเกมมันจะมีชื่อว่า แอล ดับเบิลยู สาม Tundra นะครับหรือที่ทุกคนรู้จักในชื่อ AWP เอ ดับเบิลยู เอ็ม แอล เก้าหก เอ หนึ่ง หรือว่า ออฟ ที่ทุกคนเรียกชินปากนั่นเองนะครับปืนนี้เป็นสไนที่ต้องบอกเลยว่ากะกระสุนง่ายมากๆครับคือกระสุนมันตกน้อยครับแล้วก็ damage แรงนะครับแล้วผมรู้สึกว่าสไนปืนโควอภาคใหม่เนี่ยมันโกงอยู่อย่างครับคือมันสามารถแต่งเพิ่ม fire rate ได้ด้วยนะครับทุกคนอาจจะสงสัยทำไม ยู ไอ มันแปลกๆไปนะครับคลิปนี้นะครับผมมาสอนแต่งในโควอนะครับแต่เป็นชุดที่เอาไปลง Warzone นะเหตุผลที่เอามาสอนแต่งในโควอเพราะว่าในโควอเนี่ยครับมันจะบอกเปอร์เซ็นต์ครับว่า stat อันไหนเพิ่มเท่าไหร่ลดเท่าไหร่ครับอย่างพวกเนี่ยเห็นไหมเล็งเร็วนะครับมันจะบอกเลยว่าอันนี้เพิ่มเล็งเร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้บวกเร็วแปดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอันสุดท้ายจะเป็นบวกเล็งเร็ว สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยคือมันจะมี stat ให้เราเข้าใจง่ายขึ้นในการแต่งปืนนะครับเห็นไหมเนี่ยการบวกการลบคือบอกชัดเจนมากนะครับว่าอันไหนขึ้นเยอะกว่าอันไหนลงเยอะกว่านะครับโอเคมาดูของแต่งชุดแรกของผมกันนะครับของแต่งชิ้นแรกนะครับบาเรลใส่เป็นอันสุดท้ายเลยนะครับ Tiger Team stat นี่จะบวกโหดมากนะครับบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage นะครับบวก fire rate อีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Bullet Velocity นะครับก็คือกระสุนเดินทางเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจะโดนลบพวก magazine แทนนะครับซึ่งใน Warzone เนี่ยเราหยิบปืนมาเนี่ยมันไม่มีแม็กสำรองให้อยู่แล้วคือแทบจะไม่มีผลเลยครับพวกนี้ต่อมา muzzle นะครับผมใส่เป็นอันแรกนะครับ Idle Sway Control ก็คือเวลาเราเล็งอยู่นิ่งๆเนี่ยไม่ได้กด shift นะครับเป้ามันจะส่ายน้อยลงนะครับเหตุผลที่ผมใส่อันนี้เพราะว่าปืนสไนโควอเนี่ยเวลาเล็งมาเดินเร็วอยู่ครับซึ่งผมแต่งสต็อกเพิ่มไปด้วยก็คือนะครับเวลาเราเล็งเนี่ยจะเคลื่อนที่เร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเลยต้องใส่ไอตัวนี้มาช่วย control นะครับยิ่งเราเคลื่อนไหวเร็วเท่าไหร่ในขณะเราเล็งเนี่ยเป้ามันจะยิ่งส่ายนะครับอันนี้มันจะช่วยให้เป้าส่ายน้อยลงนะครับต่อมา handle นะครับก็คือ grip tape ใน Warzone นั่นแหละผมจะใส่เป็นตัว speed tape นะครับ เพิ่มเล็งเร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆผมกะจะใส่ตัวสุดท้ายแต่เวลยังไม่ถึงนะครับอันนี้บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็รู้สึกว่าเร็วมากๆแล้วนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ผมบอกเลยว่าเล็งเร็วสุดๆนะครับส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับเป็น magazine ผมเพิ่มเป็นเจ็ดนัดนะครับข้อดีของ magazine Cold War ก็คือเนี่ยครับมันไม่กินเล็งเร็วนะครับก็เลยใส่ได้เลยโอเคครับทุกคนของแต่ง แอล ดับเบิลยู สาม Tundra ในคลิปแรกก็มีเท่านี้นะครับบอกเลยว่าแค่นี้ก็โหดจัดๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูในเกมกันต่อได้เลยนะครับตานี้แบบตึงๆมันๆเลยครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตามมาดูผม live stream เหมือนเดิมนะครับใน Twitch ที วี ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยแล้วก็ stream เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกในเพจกับ Discord อีกทีหนึ่งนะครับ
มีคนจะหอ
อย่าหวังไอ้หนู ข้างบนสองตัวเลยวะ
โอ้ย
น็อกหนึ่ง ข้างล่างตัวหนึ่ง อุ้ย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 ปืนอะไรวะน่ะ <laughs> ไปมันโดดโดดโดดเอ้ยสติ๊ดหนีสติ๊ด ติ๊ดไปไหนเพื่อน
คนไทยด้วย
โอ้ เวอร์เวอร์ วิ่งโดดซะตัวแบบหายเท่เลย
มันโดนผมทุบก่อแตกไปตอนนั้น ได้โหลดแล้วนะ
เฮ้ยปืนอะไรวะอ๋อมีดแม่งไป drop หน้า เอ็ม สี่ ผมก็ปืนอะไรวะเป็น เอ็ม สี่ ติดมีดโคตรเท่อะไป shop หน้าปะเดี๋ยวฮอออกให้ ไม่มีคนเลย ข้างหน้ามีเหมือนเดิมโห loop เดิมเลย ผมซื้อก่อนหนึ่งชุด
ใช่
แต่มันยังไม่เนื้อเพียว
ไปข้างหน้ายิงกันไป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 
ผมขอลูก
นะลอง
วุ่น
บ้านผมครับ
โอเค
หืม
เฮ้ย
โดดลงมา
โล่ง
ก็แตก เอื้อจะซ้ำแล้วโอ้โห้
โอ ยผมเร่งเครื่องเลย สุดชีวิตแล้วอ่ะหมี อุ้ยฮอน็อกเฮ้ยเหมียวไป ยิงฮอกัน
มันมีตัวร่อนหนึ่ง
วุ่นวุ่นวุ่นมันชุบมันชุบมันชุบ ให้เวลาสองวิ มันจะตาย
Really จริงดิ
โดน pro player ฮอไง
ไร <laughs>
นี่ผมเริ่มชอบ แอล ดับเบิลยู แล้วว่ะรู้สึกว่าเริ่มกะกะง่ายละ เฮ้ยโอ้โหโล่งงี้ก็เจอดิครับ
ยิงไม่โดนเลยแม่งเลย ฝากเอาฮอนหน่อยครับ
ไอ้ตรงนี้เพิ่งชุบ หมีมาหาแปลฮอเอ้า เฮ้ยห้องจกยิงหมี
โอ้โห
โอ้ยไม่ไหวแล้วนะไอ้ห้องกระจกต้องโดนว่ะเดี๋ยวเอาห้องกระจกก่อนว่ะ
น็อก
ไอ้พวกแคมป์ไก่ไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวผมดูให้
แม็กเทนนั่นเองดีห้า
แล้วเก็บปืนของมันกัน
ห้องกระจกใต้ตีนล่าสุดหายไปละ
เนี่ย
อืม
เกี่ยวกับไอ้เหล็กไอ้น่ะนิดนึงเอง เห็นที่มันเป็นนูๆขึ้นมาปะเนี่ย ขา
ฮอน็อก
ยัง
ไปแล้ว เดี๋ยวมา
คัตเตอร์ไปละ น็อกจริงปะ
ไม่น็อกพูดก่อนยิงอีกไม่ได้ <laughs> ผมจะเคไมล์มันจากอากาศพี่ฮอโคตรลายโคตรเท่
มีคัตเตอร์ผม
ตาเอ๋ ตาเจอพอดีเลย ตอนแรกมันขับฮอมาตัวเดียวนะ ใครยิงอะไรเนี่ย
ฮอรอฮอหลัง
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ตึกที่ยิงมานี่ใช่ไหม
เออ
ตามมาไหนขอกำลังเสริม
หมีเอาไอหมีรับด้วยหมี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  ไป
โอ้ โอ้ฟัก
น้องอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่ง
ไม่ได้อะผม
เจ็บอีกหนึ่ง
น่าจะมี
เดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียว
มันอยู่นี่อื้อหือเจ็บก่อแตกแล้ว
โอ้โหมันปั๊มเกาะเสร็จแล้วว่ะ ไม่มีเกาะ โดนแม็กเทนไม่มีเกาะแบบไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยเมื่อกี้
แต่งเลยที่ไฟมา นี่ฮอผมพัง
เออเดี๋ยวผมเอาอีกลำหนึ่งไปฝากอยู่แถวนั้นก่อนแป๊บนึงนะเผื่อมันลงมาใหม่
เกิดมาแล้วนะเห็นปะ มันลงที่เดิมครับมันลงที่เดิม
เอ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยผมมีแต่ฮอ กับใจสมโสม
เอ้า สวัสดีเพื่อน
<laughs> อ้าว
นี่
ขาดไปให้ฮอปั่นว่าแต่เฮกบุ๊
มันเอาลง
ไม่มีปืนก็ชนะได้เนาะสูตรฮอนี่แหละอันติเมทของผมผมไปเก็บโหลดแป๊บนึงเฮ้ยเอา <laughs> อะไรครับเนี่ยมันต้องเอาฮอข้างบนขึ้นก่อนแป๊บนึงผมเอาขึ้นให้ผมเอาขึ้นให้ ยึดเลย ตรงไหนอะมาให้หน่อยเดี๋ยว
ตอนตอนนี้ผมจอดแล้วครับ
โอ้อดกูอดผมได้ตีข้างนอกแทนว่ะ
ซาเซลนะ
แป๊บนึงผมสองตัว นี่ฮอไหล น็อกหนึ่ง
ไหนวะ ยิงตรงไหนอะ
ใต้ตีนผม
โอเค
เดี๋ยวใครวะ
เดี๋ยวเพิ่ง ชั้นล่างชั้นล่างตามมา
โดนตันเอง
โอ้
อืม
โอ้ ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ห้องน้ำเลยใช่ลองช็อปห้องน้ำ
ชอบเหรอ drop ตังไว้
นอนละครับไปทำธุระมา
drop ตังไว้ ชุบให้ อ้าวอ๋อชุบฟรีอยู่เหรอ
อ๋อบายเซล
แล้วเมื่อกี้มัน เมื่อกี้มันหมดหลอดแล้วไม่ใช่เหรอวะ
มันขึ้นขึ้นในนี้ครับมันขึ้นตึก
สวยไอหมีหมีเอาฮอลงให้หน่อย
No วงไวนะ
ไอหมีแตกว่ะฮอจะแตกปะน่ะ
ร้อย
เดี๋ยวหารถให้ไอ้รถไม่มีไม่มีทันปะวะน่ะไม่ทันว่ะ ต้องโยนสักอย่างให้ทันเดี๋ยวทันเดี๋ยว นั่นผัวได้ตังค์ เรียบร้อยเสียวบนตึกมีว่ะ
ที่ไหน
ลิงในว่าไงจ๊ะอยากขึ้นจัง
ยิงนอกดิ
คำว่าวัดใจอ่ะพาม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  เรียบร้อยมองตึกซ้ายอ่ะผมว่าเห็น ใช่ไหม ไม่เจอ เนี่ยมันมันติ่มอยู่ตึกเนี้ย มีปะ
มันตีเหยียบมา
อุ้ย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 ตึกแดงก็มี ยิงเผลอไม่โดนหรอก
พีจีว่ะ
ผมไปยิงสเตเดียมดีไหมเนี่ย
ก็แตกมันโดดมาตัวนึง ตัว อาร์ พี จี โดด
เชี่ยเฮ้ยขับห่างกันหน่อยแล้วกัน
อย่าขับใกล้กันนะ
หมี ดูน็อกหนึ่งนะหมี
นั่งข้าง
ก็แตกก็แตก
มันไม่มีสโคป
ตอนอีกหนึ่ง หมีเตรียม F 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 ระวัง อาร์ พี จี เตรียมเตรียมรีบลง บอกเลยว่าเตรียมรีบลง เฮ้ยมันขึ้นรถไปแล้วหมียิงยิง อ้าวหมีไม่ได้อยู่บนรถนี่หว่า หมีมา มันขึ้นรถไปหมดแล้วสามคนเลย เฮ้ยข้างหน้า หลังเล้าไก่ยังไม่ลงมันยังไม่ลงรถผมทันแน่นอนผมหาก่อน โดนตี้เนี้ยระวังตี้อื่นด้วยมันมีสิบล้อจอดแถวนั้น มันไปไหนแล้ววะน่ะ นู่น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 เจอละ หมี reload เลย นอนสองคนเดี๋ยวผมขับจ่อหลังให้เฮ้ยซ้ายยิงแป๊บนึง ไว้หูยเข้าตัวขอแตกให้หลังเข้า
มันรีบ
น้องหนึ่ง
มันมันลง
น้องอีกหนึ่ง
มันทำอะไรของมึงวะเนี่ย
ตัวเดียวตัวเดียวเดียวขับรถตัวเดียว เดี๋ยวผมไปซ้ำตัวนั้นแป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึงผมไปดูตัวน็อกก่อน ไม่หายไปว่ะ
ผมซ้ำไปแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมช่วยหน่อยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหาไม่เจอว่ะอ๋อเจอละเจอละ โอ้ปืนเมนใหม่เว้ย ไปแล้ว โห
เฮ้ยโล่ง
หอบมันได้จริงๆเลย
วิ่งโล่งเลยวิ่งโล่งเลย
ไหนวะ
นี่เนี่ย หลังหิน
เอ๊ะอ๋อเห็นละ เฮ้ยข้างบนมีอีกบนสูงมีอีก นี่นี่ เข้าก่อนหนึ่ง
เฮ้ย
พอแตก
นี่มีอีกมีอีก ไม่โดนวะ
หนีมา
เออมีนี่อีก
เอาซ้ายก่อนแล้วกัน เอารถบัสก่อนนะรถบัส
โอ้ตรงผมเพียบเลย ลงอะไรตายไปแล้ว น็อกน็อก
น็อกตรงต้นไม้เนี่ยต้นไม้มาผมอะ
โอ้ยเฮียโดนตบสองทีครับ
หมีหมีเบรกเบรกเบรกเกียร์หน่อยเบรกเกียร์หน่อยเราต้องเบรกเกียร์ละ
ไอ้เฮียโคตรขี้โกง
หมีผมเอาจิ๊บเอาจิ๊บให้เล่นนะผมเอาสิบล้อไป ผมโยนไปจิ๊บไปให้ละ
ได้
เคลียร์ mark หน่อย สวย หมีต้องไปเอามันวะ เฮ้ยหน้าผม
ตายปะ
เอ เค เจ็ดสี่ ยูเล็งช้าว่ะ ต้องไปแต่งเร็งเร็วให้มันหน่อยผมเปิดกล่องก่อนมาเหมียวเอาด้วย เดี๋ยวเข้าขวาก่อนเฮ้ยลงขวาดีกว่าลงขวาดีกว่าวงมาขวาละ
ไม่มี
ขอ mark หน่อยขอ mark หน่อย
อะไร ปานี่ปานี่ อ้า
ร้านค้ามีคนครับ
ไอ้นี่หนังเหนียวไม่หายเลยผมยิงก่อแตกแม่งไปแบบกี่รอบแล้วก็ไม่รู้
ไอ้ที่นี่ก่อแตกไอ้อะไรวะ
น็อกซ้ายสัตว์ น็อกอีกหนึ่งไป
ควรจะแตกได้แล้วแพทเนี้ย
ตรงร้านค้ามีนะ
มีเหรอ
เฮ้ยนัดเดียว
มีมีเนี่ยบนหลังคา
นั่น
ราคานอกหนึ่ง
ตัวมันเข่าชิดมาไหนแล้วไม่รู้ว่ะมันหายตัวนึงอ่ะ ให้ผมไปนู่นเลยดีกว่าปะ
เด็กกี่ตัวครับ ไว้เลย
จากไหนมาเนี่ย แป๊บนึง มุมไม่ค่อยดีเลยว่ะ ลงไปตัวนึงใต้สะพาน โอ้โห หายใจหมดหาย
เอ้าไอ้เหี้ยโดนแอร์ไตตัวเอง อะไรวะ
เหี้ยประเด็นระเบิด
โดนได้ไงอ่ะ
ผมไม่มีชุบนี่หว่า มันจะมีใต้สะพานคนหนึ่งอะคานไปเรื่อยได้ปะ
มาแล้วใต้สะพาน ไอ้เหี้ยแอร์ไตมีเหี้ยอะไรนะสัตว์โดน
เนี่ยผมจะโดนสองทางนะเนี่ยจะมีจะมีตัวหลังตัวเศษอะเฮียมาให้หน่อยเดี๋ยว
ได้ เหลือตัวด้านล่างตัวสะพานตัวเดียว เสียงแม่งอย่างเพราะเลย
อืม
โอ้ย
กระสุนอย่างไวอ่ะ
ล่วง <laughs>
ตัวขวาน่าจะเล่นเนินโกดังเล่นได้ปะ
ผมโดนแอร์ไตตัวเอง
ที่หายละ
ปาราคิมโบนะ
ฉันได้ยินพี่นะน้องขอร้องน้องอย่าเช็คแสดงว่าซ้ายสองตีแล้วก็ริมน้ำตีหนึ่งเศษเยอะเนี่ยโอ้ที่บนสามที่เหลือหนึ่งหนึ่งโอเค
ไม่เป็นใจวะ
ผมต้องยิงซ้ายสองตัว ขาวจั๊ว <laughs> ขาวจั๊วไอ้เหี้ย
มันได้ยินเลยแต่มันเรียกเพื่อน
ฟิลิปปินส์ เออเชิง
เพื่อนตะปุย ฆ่าตัวตายตัวเอง